ซึ่งต้นนี้นะคะ เท่าที่มิ้นจำได้น่าจะเป็นการขยายพันธุ์ด้วยการผ่าชิ้นหัวนะคะเพื่อนๆ เราจะมาดูระบบรากของน้องเขานะคะ ซึ่งสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะมิ้นจะมาแบ่งปันสูตรดินเพื่อที่จะปลูกบอนสีนะคะ ให้เขามีการเจริญเติบโตได้เต็มที่เนาะสูตรดินในการปลูกบอนสีเนี่ยเขาจะชอบดินร่วนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่มีดินอยู่บ้านนะคะ ก็อาจจะนำดินร่วนเนี่ยมาผสมกับใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปู ใบขุยไผ่หรือเศษใบไม้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีความร่วนซุย แล้วก็สามารถระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ สูตรดินที่มิ้นใช้เนี่ยก็จะเป็นดินหมักใบก้ามปูนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปมิ้นก็ได้เคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ดูจากลักษณะดินแล้วแบบเป็นสีดำมากๆเลยนะคะเนี่ย ก็จะบ่งบอกว่าเขามีแร่ธาตุเยอะนะคะเนี่ย จากนั้นนะคะสิ่งที่มิ้นได้มาก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกไข่นะคะ ที่เราเก็บมาจากการทอดจากการนำมาประกอบอาหารนี่แหละค่ะ มิ้นก็จะนำเขามาตากแดดนะคะ เพื่อที่จะใส่กับต้นบอนสีของเราด้วยเนาะเพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีโปรตีนนะคะ เพื่อนๆจะมีโปรตีน แล้วก็ในเปลือกไข่เนี่ยเขาจะ ถ้าเราใส่ไปแล้วเขาจะช่วยป้องกันแบบป้องกันเพี้ยป้องกันมด ป้องกันแมลงได้ด้วยนะคะ วัสดุปลูกเราก็สามารถหาได้ง่ายๆตามที่เราหาได้นะคะเพื่อนๆโอเค เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆมิ้นก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขาเนาะซึ่งต้นนี้นะคะ เท่าที่มิ้นจำได้น่าจะเป็นการขยายพันธุ์ด้วยการผ่าชิ้นหัวนะคะเพื่อนๆเราจะมาดูระบบรากของน้องเขานะคะ ซึ่ง กระถางนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเติบโตเต็มที่ละเราก็ควรที่จะเปลี่ยนกระถางให้กับน้องเขานะคะ เพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตได้เต็มที่นั่นเองเนาะ โดยที่มิ้นจะใช้กระถางนะคะที่มีใบใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะตักดินใส่เลยนะคะ ก็อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพื่อนๆใส่ประมาณครึ่งกระถางก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีดินเดิมอยู่เนาะ ส่วนใบตัวนี้นะคะเพื่อนๆใบที่น้องเขาไม่สวยหรือว่าใบที่เขามีลักษณะเป็นใบแห้งแบบเนี้ยมิ้นก็จะตัดน้องเขาเลยนะคะเพื่อที่จะเป็นการไม่แย่งอาหารกันเนาะแล้วก็จะทำให้น้องเขาเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ดินเข้าไปเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าไม่ถนัดนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจากนั้นมิ้นก็จะลดน้ำเขานะคะ เราก็จะลดไปเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับการเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีของเราใหม่นะคะเพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่นะคะโดยสูตรดินเนี่ยก็จะเป็นดิน บ้านๆของเราทั่วไปนี่แหละค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาดินที่อยู่ตามบ้านเราได้เนี่ยก็สามารถนำมาผสมกับ ใบก้ามปูนะคะหรือว่าใบมะขามเนี่ยจะนำมาผสมกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนที่หาดินตามบ้านไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นดินถุงนะคะเพื่อนๆเราก็สามารถนำมาผสมกับวัสดุปลูกนะคะอาจจะเป็นเศษใบไม้หรือว่า ใบก้ามปูอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะเพื่อที่จะให้บอนสีของเรานั้นเติบโตได้เร็วเนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ